สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปที่เมืองดานังประเทศเวียดนามนะคะ เมื่อเราไปถึงสนามบินแล้ว พวกเราก็นั่งรถรับส่งจากทางโรงแรมที่พวกเราจองไว้ ให้เขามารับที่สนามบินแล้วก็ไปส่งที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูค่ะว่าเมื่อเราไปถึงโรงแรมแล้วเราจะเช็คอินยังไงห้องพักของพวกเราเป็นยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อสักครู่เรานั่งรถคันนี้แหละค่ะ มาจากสนามบินนะคะ ก็มาถึงโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินดานังโดยสวัสดิภาพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินดานังประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในไปเช็คอินกันค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้ค่ะ ฝั่งนี้ ไปเช็คอินกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ คือบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินดานังประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็มีแขกที่จะมาพักโรงแรมรอเช็คอินอยู่ ส่วนพวกเราก็กำลังรอเช็คอินเช่นกันค่ะ ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ มีพนักงานให้บริการอยู่ 3 จุดค่ะ ตอนเราเดินเข้ามาเช็คอินนะคะ มี welcome drink ด้วย ไม่รู้น้ำอะไรเนี่ยค่ะ เขาเสิร์ฟมา มีน้ำแข็งด้วยนะคะ ดูเผินๆเหมือนน้ำกระเจี๊ยบหรือน้ำอะไรไม่ทราบยังไม่ได้ชิมค่ะ ตอนนี้เราเช็คอินแล้วก็ได้ห้องพักเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าห้องพักของพวกเราจะเป็นยังไง อยู่ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ พวกเราขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นที่ 23 นะคะ เดี๋ยวดูค่ะว่าห้องพักของพวกเราห้องที่เท่าไหร่คะ วันนี้เราได้ห้องพักที่ 2304 นะคะ ไปค่ะ เอาอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ห้องพักแล้ว 2304 ที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินดานัง ประเทศเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เราเดินเข้ามาในห้องนะคะ โอ้ ดูค่ะ ตอนนี้ไฟยังไม่สว่างไสวเท่าไหร่นะคะ เดินเข้ามาในห้องนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ นี่นะคะ เตียงนอน แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นทีวี ตรงนี้เป็นเก้าอี้ให้นั่ง มีโต๊ะเล็กๆอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ อุ้ย ตรงนี้มี welcome ขนมด้วย <laughs> เนี่ยอยู่ในถุงนะคะ ปกติจะเป็น welcome cookie นี่นะคะ มาฝั่งนี้ หัวเตียง นี่ก็จะมีสวิตช์ไฟ มีโทรศัพท์ ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ มีชากาแฟ มีโคมไฟ ประมาณนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะคะ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ที่วางกระเป๋านะคะ ด้านขวามือเราก็จะเป็นห้องน้ำอุ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ มีอ่างอาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้าของใช้ต่างๆครบครันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะแยก เนี่ย เป็นห้องส้วมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เนี่ยเป็นห้องอาบน้ำเขาแยกกันกับอ่างนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูที่ไปห้องนอนนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คืออ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีระเบียง เดินออกไปข้างนอกได้ด้วย โอ้ เนี่ยมีระเบียงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นห้องน้ำ ของห้องพวกเรานี่แหละค่ะ เห็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็มองไปฝั่งโน้น ก็ชมวิวเมืองดานังนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ ชมวิวชมไฟชมเมืองดานัง โอ้ ดูค่ะบรรยากาศคึกคักมาก แล้วมองลงไปด้านล่างตรงซ้ายมือค่ะ เป็นชายหาดนะคะ เนี่ย เป็นชายหาด เป็นทะเลนะคะ ฝั่งนี้ โอ้ ดูค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าจะ พาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศในตอนค่ำประมาณ1 ทุ่มอะค่ะ ที่ดานังประเทศเวียดนามนะคะ บรรยากาศในช่วงนี้ก็ชมไฟแสงสี ตอนนี้พวกเราอยู่ชั้นที่ 23 โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน ดานัง ประเทศเวียดนามค่ะ เราเดินออกมาจากในห้องนะคะเรามองย้อนขึ้นไป ตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอนเตียงนอน เขาก็จะมีประตูตรงนี้ค่ะ เปิดออกมาฝั่งนี้ก็มีระเบียงนะคะมีเก้าอี้ให้นั่ง นะคะ แล้วทีนี้ถ้ามองออกไปฝั่งนี้ เป็นระเบียง แต่เขามีกระจกกั้นขึ้นมาสูงเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชายหาดเป็นทะเลนะคะ นะคะ บริเวณชายหาด เห็นไหมคะ มองลงไปข้างล่าง ไม่รู้ตรงด้านหน้าเราข้างล่างเนี่ยเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไร เนี่ยเหมือนเขาทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เนี่ยมองออกไปตรงนั้นเป็นชายหาด แต่ตอนนี้มืดค่ะ ยังมองไม่เห็น นะคะ ตอนนี้ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์เต็มดวง ก็กำลังโผล่ออกมาจากก้อนเมฆนะคะ ฝั่งด้านโน้น โอ้ที่ดานังก็มีพระจันทร์เต็มดวงมีฟูลมูนนะคะ แล้วมองย้อนไปฝั่งนี้ก็เป็นวิวเมืองค่ะ ด้านโน้นก็เป็นชายหาดโค้งไปบรรยากาศเหมือนพัทยาเลยนะคะ ถนนตรงนี้ก็คล้ายๆกับถนนเลียบชายหาดพัทยาแล้วก็โค้งไปเป็นพัทยาเหนืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะบรรยากาศคล้ายๆกันเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นวิวเมืองพัทยาอะไรประมาณเนี้ยค่ะคล้ายๆกันเลยนะคะแล้วก็ที่ตั้งของโรงแรม ฮิลตันการ์เด้นอินดานังก็อยู่ริมถนนเลียบชายหาดนี่แหละค่ะ เนี่ย บรรยากาศถ้านึกถึงที่พัทยาเนี่ยจะคล้ายๆกันถ้าใครเคยมาที่พัทยานะคะถ้ามองจากระเบียงห้องพักของพวกเราออกไปด้านนี้นะคะ นู่นค่ะ ไกลสักหน่อยก็จะมองเห็น รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ สูงตระหง่านอยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะ ด้านนี้พระจันทร์ก็กำลังโผล่พ้นก้อนเมฆออกมานะคะโอ้สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ วิวสวยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาดูบรรยากาศในยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินดานังประเทศเวียดนามค่ะ